สบายดีเด้อ re, สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเข้าครัวนํากันอีกแล้วเมื่อนี้ก็ไดเมื่อน,นี้ก็เห็นเนื้อหมูอยู่ในตูเ้เย็นพี่น้องเห็นแบบว่าเนื้อมันเป็นเนื้อติดมันนะนะค่อยคิดว่าถ้าหากว่าเอามาเฮ็ดเนื้อหมูแดดเดี่ยวเลยว่าเอามาเห็ดตากแห้งมันก็คือขี้แซบเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหั่นบ่อยแต่คิดได้แล้วค่อยก็เอาเนื้อหมูมาหันดด่ uh bean bean นเลยเพราะว่ายังหันเข้าเนียยค่อยก็เอามาแล้วหม้อเข้าหม้ขอมข,อข,อขอน,น,นพนี่น้องหม้อนึ่งเข้าขนาดเนาะเป็นแบบซึ้งวาเ้นจ์เนาะเจ้าก็มีให้เพราะฉะนั้นแล้วค่อยกเลยว่าอ อีหย่างอุปรกรณ์อีอย่างมันกระครบแล้วเพราะฉะนั้นก็นลองเองาเนื้อหมูมาตากเบิ่งพี่น้องเอ้ยกะบอกิดว่างีดีเพราะว่าอย่างอากาศอยู่ทางนี้มันค่อนข้างจะฮ้อนอบเอาเนาะแล้วค่อยเอาไปตากบ๊ฮอดชสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยแห้งแล้วนะทางทางทางฟากที่แบบว่าค่อยตากนะกะถือว่าอากาศค่อนข้างจะฮ้อนอบเอาได้พี่น้องฮ้อนแท้ฮ้อนว่า40กว่าองศาแต่ว่ามันเป็นฮ้อนแบบที่ว่าไม่ฮะนะบ้านเหาเนอ้องถ้าหากว่าฮ้อนแล้วอายมามันก็ยังเป็นอายเย็นแต่ว่า อายทางนี้ว่เาเส้นจันาะสุ่นไหลก็เป็นอายแบบว่าฮ้อนจัดเนาะพี่นออ้องและก้อนขีเห็ดนี่ค่อยกับตำกระเทียมกระเทียมนี่ก็ค่อยกับบดตำมเาเด้อพี่น้องค่อยกับตำมาทุบๆเอาแบบนี้บางคนก็ถามค่อยเนาะว่าไม่อย่างเป็นค่อยลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะเพราะว่าค่อยมาเที่ยวเนาะแต่ว่าค่อยบ่มีโคกว่เาเส้นจาก็จะบ่มีโคกให บางคนก็บอกว่าเป็นอย่างบ้ซื้อคกนะมันแพงไรแต่ว่ามันบ็ได้แพงเนอะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าโคกนี่มันเป็นเรื่องที่แปลว่าหาย,ยากอะน,นะแล้วขอก็บโบมันคนพื้นท้องถิ่นว่าเซนสันโนะที่ไปถามผู้หันผู้นีน้กะก็เลยบอถามเพราะว่ามาอยู่แค่สรงอาทิตย์ก็เป็นไปบุรด้ที่ว่าจะไปซื้อคกวัาเซนสันโนะเพราะฉะนั้นก็นเลยทุบเอาแล้วการปรุงข้งวค่อยนี่กับมบ้ยังรายด้วยพ่อะแม่พี่นะ้องใส่แอนซิวข่าแล้วก็น้ำฟ้าเกลือน้ำตาลแล้วก็ใส่บางงานนะ้ด้วยพี่นะ้อง สูตรข่เนี่ก็เป็นสูตรง่ายๆแล้วก็ใส่นมแล้วก็ที่ใส่ไข่หนาเด้อเพราะว่าอันใส่ไข่กันเพื่อว่าให้มันนุ่มแล้วก็อันหลังจากที่ว่าไขออ่เอาไปตากเนาะในเศษที่แบบว่ามันยังเหลือค่ะนะพี่น้องส่วนที่มันเหลือบ่เป็นเศษเนาะส่วนที่มันเหลือเอามาทอดกินโอ้ยผัวบอกว่าแซ่บคักแซ่บแน่เจ้าเฮ็ดแบบใดว่าเช่นแต่ผัวฮะแหละก็ยืนท่ายให้ไลยผัวยืนท่ายให้แต่ว่ากันยังทำอยู่ว่าเฮ็ดยังเจ้าใส่ย่างแดดแล้วก็ทีใส่น้ำมันมากอกนนำเด้อเพราะแม่พี่น้อง น้ำมันบกอกนี่ก็ใช to ้เพื่อว่าให้มันเวลาทอดนาะมันที่มีแบบว่าโบแห้งไหลนะให้มันจะมีแบบว่ารสชาติมันๆแลวกรอบๆ่าเช่นซะาววค่อยบอกว่าอันเวลาเจ้าเจีอามาทอดนี่นะมันที่โบแห้งเพราะว่ามันที่โบอันเจ็บแคลว่ะขอาก็เลยบอกว่ามันโบเจ็บดอกเวลาทอดกรอบๆมันก็แซบคือกันแต่ว่าอันขอยกระทอดแบบบกอกให้เพื่อนกินเพื่อนก็บอกว่าแซบเนาะติดใจว่าเช่นซะาพี่น้องหลังจากที่ว่าหมักแล้วขอยก็เจีอามาใช้ถ้วยแบบนี้เห็นบอก ใส่ถ้วยนี้ค่อยกะจีใส่ค่อนข้างแบบติดกันเลยเพราะว่าอย่างเวลามันแห้งเนาะมันแห้งฮะนะมันก็จีแบบว่ามันก็จีมันกะจีบร่ได้ติดกันหลเนาะเวลามันแห้งโดนแดดแล้วนะก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีพี่น้องมาเช่าบ้านอยู่ก็มีระบงระเบียงมีที่ตากเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็มีที่ตากหลายอย่างวาเดุสันเนาะสะดวกสบายพี่น้องเลยถึงแม้ว่าราคาจะแพงราคาคืนเนื่องกับสามพันห้าแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะพี่น้อง สะดวกสบายมีกับพรเฮ็ดกับเขากับน้ำมีทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นอันเดียวคกแค่นั้นละพี่น้องแต่ว่ากระบบเป็นอุปสรรคเนาะถ้าหากว่าอันเฮ็ดน้ำตรงน้ำเจียวถ้าหากวันลำบากแลละก็จะชซปั่นเอาแล้วอีกอย่างเนาะที่ว่าค่อยลงคลิปไปที่ว่าค่อยเฮ็ดน้ำจิม้มนะเพราะว่าอย่างอันค่อยไปห้าซื้ออ,อันอันยังก่อเฮ้อต้นหอมนะละกัอันอัน หอมบัวนะพี่น้องหัวหอมมันน่นบ่มันบ่มีว่าเช่นสาเนาะค่อยก็เลยเฮ็ดแบบว่าน้ำจิ้มง่ายๆแต่ว่าเมื่อเนาะเมื่อนี้กะจะกินแบบพิเศษพิเศษได้จากน่อยเพราะว่าเป็นวันเกิดตัวเองกะจิไปหาซื้อให้มันมีนั่นแหละมันบ่มีกะจิไปทุกห้างทุกช็อปว่าเช่นสาแต่ส่วนไรค่อยไปซื้อนี่อันไปซื้อแบบอยู่ห้างที่ว่าใกล้ๆค่อยอยู่นี่มันบ่มีว่าเช่นสาเพราแม่พี่น้องมันก็เลยเอาแน่ๆจ้ะเนาะมันเมื่อไรมันบ่มีก็กินในสิ่งที่ว่ามันมีไปก่อนถ้าหากว่าเมื่อไรจำใจจะ จะค่อยไปหาอีกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้กลับมาตากอยู่ถึงดาดฟ้า